สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights 2 ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผม Acid Aqua ครับ วันนี้เป็นการอัปเดต patch นะครับ เป็น patch พีเน่นะฮะ ก็น้องมาแล้วนะครับ ใครที่เก็บไข่เอาไว้นะฮะ นานนมเหลือเกินนะครับ ก็ถึงเวลาใช้แล้วนะฮะ จุดเด่นนะครับ หรือว่าอนาคตเนี่ยค่อนข้างสดใส เพราะว่า meta หลังจากนี้เนี่ยนะครับ ตัวน้องพีเน่เนี่ยจะเป็นตัวที่คอยช่วยในการสู้กับ meta ต่อๆไปได้ ยกอย่างเช่น meta Death ในอนาคตนะครับ น้องก็จะมี skill ที่ช่วยปิด passive meta Death ได้สำหรับคนที่ไม่ได้ไปเล่นทีม meta Death ก็ควรจะมีพีเน่ติดบ้านเอาไว้ รวมถึงในอนาคตทีม speed เองพีเน่ก็จะเป็นตัว meta เหมือนกันนะครับ เอาล่ะ ก่อนจะไปพูดถึงเนื้อหากันนะครับ ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับ ร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมเกม Seven Knights 2 รวมถึงเกมอื่นๆด้วย เติมถูกกว่าปลอดภัยผมใช้มากว่าเกือบ 2 ปีแล้วนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อทาง Facebook Elastic Shop หรือ Line @Elastic Shop ได้เลยครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เราขอไปที่พีเน่ก่อนเลยแล้วกันนะครับพีเน่เป็นตัวละครประเภทสนับสนุนนะ เพราะฉะนั้นแล้วจะได้ codex เป็นเลือดครับ skill passive ของพีเน่นะครับ ใน PVP เท่านั้นนะครับ จะลดอัตราการเพิ่มแถบ ultimate อันนี้ตรงข้ามกับการ boost แถบ ultimate ของเซตหมิง ที่ทุกการเคลื่อนไหวของเราจะได้เกจเพิ่มเติมจากเดิม หมายถึงหมิงทองนะครับ ตรงนี้จะกลายเป็นลดอัตราการได้เกจแทน คร่าวๆก็หมายความว่า สมมุติว่าอัตราการลดแถบ ultimate อยู่ที่ 50%คุณได้เกจ10 คุณก็จะเหลือแค่ 5 เท่านั้น แต่คนที่ถูกลดเกจนี้นะครับ จะอยู่แถวเดียวกันกับพีเน่เท่านั้น หมายถึงอะไร หมายถึงว่าถ้าพีเน่ยืนอยู่ข้างหน้าสุด อีกฝ่ายที่ยืนหน้าสุดไม่ว่าจะเป็น 1 ตัวหรือ 2 ตัวก็ตามจะถูก debuff อันนี้เอาไว้นะครับ ถ้าอยู่ตรงกลางก็เป็นตรงกลางเหมือนกัน ข้างหลังก็คือข้างหลังเหมือนกันนะ โอเค ต่อมาครับก็จะมีในส่วนของผลต่อเนื่อง ก็คือเป็น passive จริงๆ นั่นแหละ จะเพิ่มพลังโจมตี 20.4%และในโหมด PVP จะเพิ่มความแรง critical ด้วย 1.6%ตามสัดส่วน HP ที่เสียไปให้กับทั้งทีมเลย เพราะฉะนั้นแค่ passive ของน้องเนี่ยก็คือทำให้อีกฝ่ายเกจเต็มช้าลงนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกับ damage cri ให้ทีมด้วยทำให้ทีมเนี่ยแรงขึ้นครับ skill ขวานะครับจะเป็นการทำ damage วงกลมนะครับรอบเป้าหมายนะครับ damage 530%พร้อมกับทำ damage เพิ่มเติมอีก 16.8%ของเลือดนะครับ โดยไอ้ 16.8%ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมี cap อยู่ที่ 1,500%ของพลังโจมตีพีเน่ แต่ว่าด้วยความที่พีเน่เนี่ยเป็นตัวละครสายสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปจำเป็นต้องดัน cap ตรงนี้อะไรมากมายก็ได้ มีติดไว้ก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นอะไรนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของ debuff ติดใบนะครับในอัตรา 60%ด้วย skill ตรงกลางของน้องนะครับ จะ teleport ไปอยู่ข้างหลังศัตรูนะครับทำ damage 1,060% พร้อมกับตัดเลือด HP นะครับของอีกฝ่ายเนี่ยเหลือ 50%ตรงนี้หมายถึง skill เดียวกันกับเพลตันนะครับหรือว่าพวกเฉิงเฉินกับลีที่สามารถหักเลือดได้เลยโดยที่ไม่สนใจว่าน้องจะตีแรงแค่ไหนใดๆก็ตามนะครับหายไปเลย 50%ที่ skill level 20 ถ้าเป็น monster นะครับจะทำ damage แทนนะ 1,065% นอกจากนี้ครับมันจะ buff อัตรา cri ความเร็วในการโจมตี ความเร็วในการเคลื่อนที่ 62.66% ให้กับทั้งทีม 15 วินาที debuff buff นี้นะครับลบได้นะ ไม่ใช่ buff ลบไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับการเล่น combo กับไอรีนหรือว่าตัวละครที่มี re skill หรือลด cooldown ให้กับทั้งทีมนะครับ เพื่อที่จะกลับมาเปิด buff ได้ใหม่เรื่อยๆนั่นเองนะ Priority พิเศษสำหรับ skill นี้นะครับ จะเล็งโจมตีตัวละครที่อยู่ไกลสุด คำว่าไกลสุดหมายถึงว่าอยู่ห่างจากน้องมากที่สุดนะครับ น้องจะ teleport ไปข้างหลังตัวละครตัวนั้น ซึ่งรูปแบบคล้ายๆกับคันเฮรอนนั่นเอง skill ซ้ายนะครับจะเป็น skill buff ฟื้นฟูนะครับนาน 8 วินาที โดยจะเด้งเลือด 10.6%นะครับทุกๆ 2 วินาที แบบลบไม่ได้ และจะเพิ่ม damage นะครับให้กับทั้งทีม 15 วิ 53%ด้วย นอกจากนี้ครับจะยังขจัดผลที่เป็นโทษหรือว่าแก้สถานะให้กับตัวเอง และ heal 38.9%เป็นค่าคงที่ให้กับเพื่อนๆที่เลือดต่ำกว่า 50%สามารถใช้ได้แม้ตัวพีเน่จะติดสถานะอยู่ ก็คือเป็น skill แก้สถานะให้กับตัวเองได้นะครับ แม้ว่าจะติดสถานะคล้ายๆกับกรณีของพวกเพลตันที่สามารถกดล้างตัวเองออกได้แล้วก็แจก buff ให้เพื่อนได้นะฮะ นอกจากนี้ครับยัง buff ความแรงจากการโจมตีปกติ 120%ให้กับตัวละครประเภทโจมตี และ damage skill 53%ให้กับตัวละครประเภทพิสัยไกล ถ้าผมจะไม่ผิดรู้สึกว่าไอ้ buff ตรงนี้มันจะสับหว่างกับตัวของไอรีน ของไอรีนรู้สึกว่าจะเป็น buff damage โจมตีปกติให้กับพิสัยไกลมั้งนะฮะ แล้วก็ buff อย่างอื่นให้กับตัวหัวแดงแทน อันนี้ก็จะสลับกันนะครับทำให้ buff ตัวพีเน่กับไอรีนเนี่ยสามารถเข้าร่วมทีมกันได้ skill ultimate นะครับมีเกจอยู่ที่ 108 นะครับถือว่าเยอะพอสมควรนะจำเป็นต้องมีพวกเซตหมิงมาช่วยเหมือนกัน ไม่งั้นอาจจะเปิดเกจค่อนข้างยากครับ เอฟเฟกครับจะทำการสร้างอาณาเขตนะครับ โดยจะทำ damage 202%ซึ่งน้อยมากๆนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับ damage นะ โดยอาณาเขตนะครับจะอยู่ทั้งหมด 10 วินาที แล้วก็ทำ damage ทุกๆ 2 วินาทีนะครับ 5 ครั้งนั่นเองนะ ในอาณาเขตนะครับจะ debuff นะครับลดความป้องกัน 22.5%และเฉพาะใน PVP นะครับจะมีปิดผนึก passive แถมมาให้ด้วย ตรงนี้ทำงานเป็นผลต่อเนื่องเหมือนกับโดมของแทโอนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์หนึ่งคือจะ heal นะครับ 101.4%ให้กับทั้งทีม พร้อมกับขจัดผลที่เป็นโทษให้กับตัวละครประเภทโจมตีและพิสัยไกล ก็คือจะแก้ให้กับตัวหัวแดงกับหัวเหลืองได้ แล้วก็ heal ทั้งทีมได้ ในโหมด PVP นะครับเอฟเฟกต์ลดเกราะของโดมพีเน่เนี่ยจะเพิ่มอีกเท่าตัวนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีคำถามบางอย่างว่าโดมพีเน่กับโดมแทโอเนี่ยนะครับมันทำงานลดเกราะทับกันหรือเปล่าคำตอบคือไม่ทับนะครับสามารถใช้โดมพีเน่ลดเกราะนะครับแล้วก็ใช้โดมแทโอลดเกราะซ้ำเข้าไปอีกได้นะครับซึ่งเป็นการ combo เปิดโดมลดเกราะที่อลังการงานสร้างพอสมควรตรงนี้สามารถเอาไปใช้เคลียร์บอสต่างๆในโหมด PVE ได้ใครที่ damage น้อยแต่คุณมีแทโอกับพีเน่คู่กันคุณสามารถเอา2ตัวนี้เข้าทีมถ้าเกิดมันสามารถเปิดโดมพร้อมกันได้คืออีกฝ่ายละลายแน่นอนครับเพราะว่าตัวละครอื่นๆที่สามารถแปะ debuff ลดเกราะได้อีกก็คือไม่ทับกับโดมอีกนะตรงนี้ทำให้โดมเนี่ยค่อนข้างพิเศษครับสามารถใช้ร่วมกันได้ ในส่วนของไอเทมสวมใส่เบื้องต้นนะครับที่ผมจะมาแชร์ให้ฟังว่าเป็นไอเดียแล้วกันนะฮะว่าจะใส่อาวุธประมาณไหนเซตประมาณไหนนะครับโดยเซตที่ผมเนี่ยอยากใส่มากๆเลยแต่คิดว่าอาจจะใส่ไม่ได้เพราะว่าของไม่พอก็คือเซตหมิง2ชิ้นครับเสื้อคาตาทอปแล้วก็อีก2ชิ้นจะเป็นเซตลด cooldown เซตลด cooldown กับเซตหมิงเนี่ยจะช่วยในการเติมเกจให้กับพีเน่ทำให้พีเน่เนี่ยเกจขึ้นเร็วมากส่วนคาตาทอปจะช่วยในการต้านสถานะและเพิ่มอัตราการหลบหลีกกับตัวสนับสนุนครับตรงนี้น่าจะเป็นเซตที่ค่อนข้างจะดูดีที่สุดละเนาะ ถ้าเราไม่มีล่ะหรือว่าถ้าเกิดเรามีเซตพวกนี้แค่เซตเดียวเนี่ยมันอาจจะต้องเอาหมิงไปให้ไอรีนกับเอสเทพก่อนส่วนเซตลด cooldown ก็ไอรีนใส่เหมือนกันคาตาทอปก็เอสกับไอรีนก็ใส่ได้ ถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยผมก็อาจจะใส่เป็นหน้าตาประมาณนี้ครับก็คือใส่เป็นอาวุธกับรองเท้าเพิ่มลด cooldown เพราะว่า2ชิ้นนี้มันจะไม่ได้ใช้เนาะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยอาจจะใส่เป็น level skill เพื่อทำให้ buff เนี่ยแรงขึ้นแล้วก็ heal ได้แรงขึ้นนั่นเองนะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเน้นถึกไปเลยก็สามารถเลือกใส่เป็นเซตต้านเจาะเกราะเซตป้องกันหรือว่าเซตอัตราบล็อกก็ได้นะครับอันนี้เป็นทางเลือกเนาะส่วนเครื่องประดับนะครับก็ผมเชียร์เป็นต่างหูคาริน สร้อยลูดี้แหวนแทโอนะฮะแล้วก็ในส่วนของออฟนิรันตรงนี้เนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าถ้าคุณมีก็ใส่ประมาณนี้ได้แล้วก็อันนี้สำหรับสัตว์เลี้ยงที่มีตายเกิดเช่นเคลหรือว่าวาลเดอร์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสัตว์เลี้ยง S หรือว่าอื่นๆเนี่ยก็อาจจะใส่เป็นแหวนชุบนะครับแทนแหวนแทโอได้แหวนแทโอเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงนะครับแล้วก็รวมถึงออฟนิรันด้วยมีข้อมูลเพิ่มเติมมาให้คร่าวๆคือแหวนแทโอเนี่ยจะช่วยต้านทานสถานะผิดปกติให้กับเราหลังจากที่เราเนี่ยใช้ skill ultimate รวมถึง stack พื้นฐานก็คือเพิ่มโจมกันเลือดให้กับพีเน่ด้วยทำให้พีเน่เนี่ยถึกขึ้นด้วยโดยปริยายนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเซตไอเทมเบื้องต้นนะครับสำหรับที่ผมจะมาแนะนำเอาไว้คร่าวๆเนาะ นอกจากนี้นะครับน้องก็มาพร้อมกับ costume นะครับแต่ว่า costume ของน้องเนี่ยจะมาแบบตัวอื่นๆนะก็คือจะมาเป็นแพ็กเกจนะครับน่าจะ 1,600 นะครับแล้วก็จะมีพวกหินสมดุลเพิ่มเติมมาให้นะอันนี้ใครซื้อก็ซื้อนะครับแต่ตรงนี้แอบตินิดนึงนะครับเพราะว่าทางเกาหลีเนี่ยชุดนี้เป็นชุดที่ค่อนข้างจะเป็น เรียกว่า limited ก็ได้นะครับเพราะว่าจะแจกจากโค้ดใน Art Book Artwork นะครับแต่ว่าพอมาเปลี่ยนมาเป็นเซิร์ฟเราเนี่ยก็เอามาขายเนาะแต่ว่าก็แอบราคาสูงนิดนึงนะสำหรับใครที่อยากเล่นพีเน่ร่างเป็นร่างตอนซีซั่น1นะครับผม ต่อมาครับสืบเนื่องมาจากเมื่อกี้ประดับผนึกครับประดับผนึกมีการอัปเดตใหม่เพิ่มเติม 3 ชิ้นครับผม อันดับแรกครับคือแหวนแทโอแหวนแทโอนะครับจะมี cooldown อยู่ 10 วินาที stat พื้นฐานคือจะเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันเลือดนะครับ 5%เลย นั่นหมายความว่าแค่เราโยนแหวนแทโอเข้าไป ตัวละครตัวนั้นก็คือถึกขึ้นแรงขึ้นนั่นเองนะ นอกจากนี้ครับในโหมด PVP เท่านั้น เมื่อเรากด skill ultimate เสร็จแล้วนะครับ มันจะ buff ไร้ต้านทานให้กับเรา 7 วินาที ไร้ต้านทานคือ buff ที่จะช่วยให้เราต้านทานสถานะหยุดการเคลื่อนไหวทำให้เราไม่ติดช็อตติด ล้มนะครับติดล็อกนะครับอะไรต่างๆที่เป็น meta ตอนนี้เนี่ย7วิเลยหลังจากกด ulti และถ้าเกิดตัวละครเราเป็นตัวละครที่ ulti มีพวกไร้พ่ายกับไร้ต้านทานอยู่แล้ว มันจะทำให้เราเหมือนกับเป็น กันสถานะยาวๆเลยนะครับ ก็ช่วยได้ตรงนี้แบบลบไม่ได้ด้วยนะ และจะลด cooldown skill ให้อีก 5 วินาทีด้วยทำให้พอเรากด ulti เสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะกลับมากด skill ธรรมดาต่อได้อีกนะ อันนี้ถือว่าดีมาก สามารถใช้ได้กับตัวละครทุกตัวเลยนะครับในเกม ใครที่ช่องว่างก็ใส่ได้นะครับ ควรมีติด ID ไว้สักหนึ่งวงเป็นอย่างน้อยนะ อันนี้จะเป็นชิ้นแรกในเซตนี้ที่ผมเชียร์ว่าควรแลกมา อีกชิ้นหนึ่งครับ อันนี้เป็น choice ที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันสำหรับคนที่เล่นทีมถึกอาจจะเลือกชิ้นนี้ก่อนแหวนแทโอก็ได้นะครับ เช่น คนที่เล่นไอโอตาคนที่เล่นลูด้วนนะคะก็เหมาะมากๆ แต่ถ้าเกิดไม่นับ 2 ตัวนั้นเนี่ยตัวละครทั่วไปใน meta ที่ยังใช้ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นไอรีน แต่ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องการขนาดนั้นนะครับสำหรับต่างหูคาม่านะครับจะเป็นต่างหูที่เพิ่มอัตราบล็อก 20%เลยสูงมากนะ แล้วก็จะมีลด damage critical อีก 50%ตรงนี้ก็ เยอะกว่าสมัยสัตว์อะไรนะ สัตว์เลี้ยงเจฟ สัตว์เลี้ยงลูอีกมั้งนะครับ อันนี้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็จะมีเพิ่มอัตราต้านทานสถานะนะครับ 1%ตามสัดส่วนอัตราบล็อกนะครับทุกๆ 2%ด้วย สูงสุด 50%ปกติทีมถึกก็ค่อนข้างจะกัน CC ได้ดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราใส่ตรงนี้เข้าไปเนี่ยจะช่วยต้าน CC ได้เยอะมาก อันนี้ก็อาจจะมาเล่นเป็นไอรีนสายใหม่ได้นะ ไอรีนใน patch ใหม่นี้อาจจะเลือกที่จะใส่เป็นเสื้อคาตาทอปเพราะว่าเสื้อคาตาทอปเนี่ยจะเพิ่มอัตราบล็อก แล้วก็ใส่ต่างหูคาม่าเพิ่มอัตราบล็อกเข้าไปอีกเนี่ย มันน่าจะดันอัตราต้านสถานะนะครับได้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยทำให้ไอรีนเนี่ยไม่พลาดติด CC ไฟช็อตของอีกฝ่ายได้นะ อันนี้น่าสนใจครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับเป็นสร้อยคอของยอนฮี อันนี้คิดว่าน่าจะ ไม่น่าใช้งานแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตก็จะมีของที่ดีกว่า รวมถึงตอนนี้ก็จะมีสร้อยหลบที่ค่อนข้างจะ Impact กว่านะครับ เพราะว่าคนที่จะมีถุงมือทานอสเนี่ยที่เพิ่มแม่นมาแก้สร้อยหลบเนี่ยยังมีน้อยมากในเซิร์ฟครับสำหรับสร้อยยอนฮีนะครับจะมี cooldown 10 วินาที passive คือทำ damage วงกว้าง skill damage วงกว้างจะแรงขึ้น 20%เจาะเกราะ 15 ดูแล้วโดยรวมดีครับ มันคือสร้อย damage ของตัวละคร PVP นั่นแหละ ตัวละครใน skill หมู่คือใช้ได้ดีหมดครับ damage วงกว้าง 20 เจาะเกราะ 15 นี่มัน passive ของสัตว์เลี้ยงโคเซตเลยนะ <laughs> นะครับผมนอกจากนี้ครับทุกๆการโจมตีปกติ หรือว่าใช้ skill ของตัวละครตัวนั้นเนี่ยมันจะ splash damage เป็นวงกลมนะครับ6เมตร โดยจะมี damage 1,500% ของพลังโจมตี แต่ว่าจะหาร damage ตามจำนวนเป้าหมายที่โดนด้วย อันนี้จริงๆแล้วมันดีมากเลยอย่างเอสเทพเนี่ย เวลาถ้าสมมตินะ สมมุติว่าเราไม่มีประดับหลบแล้วกัน แล้วเราใส่เป็นสร้อยยอนฮีเนี่ย เวลาเราเหลือเอสเทพคนเดียวใน guild war หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันได้ตีฟรีเนี่ย เพราะว่าหายตัวเนี่ย มันจะ splash damage ด้วยเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ รวมถึง damage skill มันจะแรงมาก มันจะเก็บคนที่เข้ามาแบบเอาทีมรองเข้ามาเก็บเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะ แต่ว่านั่นแหละครับ พอชั่งน้ำหนักกับประดับหลบแล้วเนี่ย ประดับหลบมันก็ใช้ง่ายใช้คล่องกว่าเนาะ สำหรับ codex เซตใหม่นะครับ ก็จะได้ในส่วนของพลังป้องกันใน PVP นะครับถึง 3%เลยนะ อันนี้ใครสามารถเก็บครบเซตได้ก่อนก็คือดีมากครับ สำหรับสถานที่ drop นะครับ ก็จะมีการแก้ไขเรื่องแผนที่ฟาร์มครับ map 10 11 12 นะ จะเป็น drop แหวนแทโอสร้อยยอนฮี แล้วก็หูคาม่าตามลำดับครับ ส่วน field แผนที่เขียวระดับโหดก็สามารถไปเลือกได้ตามนี้เลยนะ ไม่น่าจะมีใครฟาร์มระดับโหดมั้ง ต่อมาครับ พูดถึงประดับนิรันดร์กันหน่อยนะครับ ประดับนิรันดร์นะครับได้รับการรีเมคนะครับเพิ่มเติมมา ซึ่งเกาหลีเพิ่งรีเมคมาล่าสุดนี้เลยนะครับ เร็วมาก ประดับนิรันดร์นะครับถูกปรับนะครับจากเดิมเนี่ยต้องเลือดต่ำกว่า 10%หรือถ้าจะพูดให้ถูกก็คือเลือดดำแล้วค่อยเด้งก่อนตายเนาะทีนี้เนี่ยเขาปรับใหม่ครับเป็น 70%หมายความว่าพอคุณเลือดลดนิดหนึ่งปุ๊บประดับนี้จะ trigger ทันที พอมัน trigger ทันทีปุ๊บคุณจะเป็นอมตะเลย 6 วิตั้งแต่แบบเลือดเยอะๆอยู่นี่แหละ เพราะอะไร เพราะว่ามันจะได้ไม่ไปทับกับ passive ของสัตว์เลี้ยงหรือตัวละครอื่นๆในเกม ที่มันมีอมตะอยู่แล้ว ตรงนี้คุณจะทำให้คุณสามารถมีอมตะได้ 2 ครั้งเป็นอย่างน้อย ยกเว้นว่าคุณโดนทีเดียวหลอดดำนะ ถ้าคุณโดนทีเดียวหลอดดำเนี่ยก็คือคุณก็เด้งทั้งอมตะทั้งกับเอฟเฟกต์อื่นที่คุณมีด้วยนั่นแหละ ตรงนี้คือถ้าเกิดคุณถึกนิดนึง คุณโดน damage hit แรกต่ำกว่า 70%แต่ยังไม่ถึง 10%ประดับนิรันดร์ก็จะ trigger ขึ้นมาเป็นอมตะ พร้อมกับลด cooldown 10 วิเหมือนเดิม แล้วก็ในส่วนของอัตราเข้าเป้าทั้งหมดเนี่ยคืออัตราเพิ่มสถานะนะครับ เพิ่มสถานะเนี่ยจากเดิมเนี่ย8%เพิ่มเป็น 20%เลยนะฮะ ถือว่าเยอะมากนะครับ อยู่ 10 วินะ อ๋อ แต่ว่ามันอยู่แค่ 10 วิโหนี่จะเรียกว่า nerf ไหมเนี่ย คือของเก่าเนี่ยจะเป็น passive ติดตัวเลยว่าเพิ่มสถานะครับ แล้วก็ของใหม่จะกลายเป็น buff ขึ้นมาแทนนะ 20%นาน 10 วิ แล้วก็จะมี boost เกจแถมให้อีก 25%อันนี้ก็เป็นของแถมเนาะ มันเหมือนกับเอาประดับอมตะเก่ามาฟิวชั่นนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม ถ้าเราใส่ 3 ชิ้นเนี่ยมันจะ boost เกจ100เลย แต่ก็ ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวละครใช้ได้หรือเปล่านะ อย่างตัวละครที่ใส่นิรันดร์เนี่ยก็จะมีพวกเพลตันใช่ไหม แต่เพลตันเนี่ย ได้เกรดเต็มเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้อีกอย่างหนึ่งใส่ 3 อันไม่ดีหรอกครับ เพราะว่าการที่เราจะเลือกใส่ประดับนิรันดร์เนี่ยเราควรจะเน้นเรื่องของการลด cooldown ใช่ไหมไม่งั้นเนี่ยเราน่าจะไปใส่ประดับอมตะเก่ามากกว่า ทีนี้เนี่ยพอมันเป็นประดับนิรันดร์เนี่ยถ้าเกิดเราไปใส่ 3 ชิ้นเนี่ยมันล้าง cooldown ให้ 30 วินาทีเลย ซึ่งมันน่าจะล้าง skill ของทั้งหมดในเกมได้เนาะแต่ว่ามันดันเพิ่มเกรด 100%เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราจะไปกด ulti แทน แล้วก็ไม่ได้กด skill ใช้งานนะครับ อาจจะใช้งานจริง 3 ชิ้นน่าจะไม่เหมาะนะ แต่ถ้า 2 ชิ้นเนี่ยอาจจะดี หรือใช้แค่ชิ้นเดียวแหละดีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เลือกใช้งานเอา โอ้แต่คนที่ใส่ 2 ชิ้นอยู่อย่างเพลตันก็เสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่ามันกลายเป็นว่ามันจะรีคูลด cooldown 20 วิใช่ไหมแล้วมันไปดันเกรด50อะถ้าเพลตันมีเกรดอยู่แล้ว 50 นี่คือก็ แย่เหมือนกันนะโอ้โห ยากแล้วอันนี้มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ อัปเดตอื่นๆนะครับก็จะมีในส่วนของ pass นะครับซึ่งเซนาพาสรอบนี้มา 2 ตัว พาสแรก 1,600 นะครับก็จะเป็น pass ของพีเน่ตัว ฟรีเนี่ยก็จะเป็นแจกกาชาสัตว์เลี้ยงนะครับส่วนที่เติมเนี่ย1,600เนี่ยจะได้เป็นพวก Moonstone Elixir กาชานะครับ แล้วก็จะมีใบเลือกตัวแดงบวกนะครับ1ตัว อันนี้ผมเฉยๆนะมันเป็นทรัพยากรทั่วไปสำหรับ ID ใหม่หรือว่าคนที่ยังขาดตัวแดงบวกแล้วต้องการเร่งจริงๆแล้วก็มีงบเนี่ยก็อาจจะเติมได้แต่ถ้าเป็นของคนทั่วไปเนี่ยผมมองว่าเฉยๆมากครับอีกอันนึงนะครับเป็น part ชุดแห่งชัยชนะหรือว่าเรียกว่า คอสกิลแล้วกันนะ part คอสกิลนะครับอันนี้มีความสับสนนิดนึง ตัวราคาอยู่ที่960 บาทนะครับแล้วก็จะแจกใบเลือกอัศวินในวงเล็บชุดแห่งชัยชนะ แล้วก็ข้างล่างสุดจะมีกล่องเลือกชุดแห่งชัยชนะนะครับ part นี้คืออะไร part นี้คือ part ที่สามารถเลือกชุด costume ของชุดแห่งชัยชนะหรือว่าคอสกิลเนี่ยนะครับได้1ชุด 1 ชุดนะเพราะว่ากล่องเลือกชุดแค่ชุดเดียวในกล่องนะครับจะมีลาเชลคารินเดลโลนลูลี่ลีน่าซึ่งเป็นชุดคอสกิลที่เคยผ่านมาแล้ว1ชุดครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้จะเป็นใบเลือกตัวละครนะก็คือตัวละครไอ้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละสามารถเลือกมาเพื่อใส่ชุดได้ <laughs> นะครับตรงนี้ไม่ได้เป็นการขายคอสกิลแบบว่า1 2 3 4 5 6ไม่ใช่6ชุดนะแค่ชุดเดียวกับใบเลือกตัวแดงแถมมาให้อีก5ตัวนั่นเอง ตรงนี้อาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการคอสกิลชุดเก่าที่ข้ามมาแล้วแต่ว่าคุณอยากได้มากๆเลยเนี่ยในบรรดาตัวละคร 5-6 ตัวตรงนี้นะแต่ถ้าถามผมโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าไม่ได้น่าสนใจมากเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเปิดให้ซื้อตามราคาปกติซึ่งคอสกิลเนี่ยราคาปกติจะอยู่ที่400ตั๋วนะครับหรือว่าตีเป็นบาทก็400บาทนั่นแหละเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ชั่งใจเอาแล้วกันว่าคุณรีบหรือเปล่าถ้าไม่รีบก็รอได้ สำหรับอีเวนต์อื่นๆนะครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรมเช็คชื่อนะครับผมเขาบอกว่าจะมีการแจก ruby ค่อนข้างเยอะนะในแพ็คนี้นะครับกิจกรรมได้รับกล่องพิเศษ ต้อนรับการรีเมคเครื่องประดับนิรันดร์อันนี้น่าสนใจเพราะว่าในรูปนี้เนี่ยมีประดับนิรันดร์ประดับเตะแล้วก็ประดับคริ อาจจะถ้ามันทำไม่ยากนะแล้วอาจจะแจกกล่องสุ่มสักหนึ่งกล่องก็ได้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นสุ่มนะครับถ้าแจกเลือกนี่คือดีมากนะอันนี้ก็รอลุ้นในเกมนอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรม mission ต่างๆก็ดูจากรูปแล้วน่าจะเป็นพวกเล่น arena ก็ได้เป็นกล่องตัวรายวันนะครับ หินปลุกพลังเทพเจ้าอุปกรณ์แล้วก็หินวิญญาณนะครับระดับตำนาน อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเรียกกับพีเน่ ทำขนมหวานก็ดูก็น่าจะชัดเจนแล้วว่าไปเปิดกาชาพีเน่ซะแล้วคุณจะได้แต้มมาคุณก็เอาแต้มตรงนี้นะครับมาซื้อของในร้านค้าขนมหวานในร้านค้าขนมหวานดูจากตรงนี้ก็จะมี elixir จะมีกรอบโปรไฟล์มีตัว costume ด้วยนะนี่ใครยังขาด costume อยู่เนี่ยนานๆมาทีอย่าลืมมาจิ้มและที่สำคัญครับในร้านขนมหวานเนี่ยผมยังไม่เห็นแต้มนะแต่ว่ามันจะมีประดับผนึกเซตเก่าขายด้วย ซึ่ง เข้าร่วมกิจกรรมแล้วรับเลือก เครื่องประดับคำสาบานของอัศวินที่ถูกปลดปล่อยก็คือประดับผนึกที่ถูกปลดผนึกแล้วนั่นเองนะหรือว่าจะเรียกว่าประดับปลดผนึกก็ได้1อันเขาบอกว่า1อันแสดงว่าแต้มอาจจะพอแลกแค่1อันหรือเปล่าหรือถ้าเกิดเราไปเติมเพิ่มเราจะแลกได้อีกหรือเปล่าอันนี้รอลุ้นในเกมแต่เบื้องต้นคิดว่าถ้าเรามาเล่นกิจกรรมในช่วง2สัปดาห์เนี่ยก็น่าจะได้ฟรีๆ1อันแน่ๆก็แน่นอนประดับเซตใหม่มีด้วยนะครับหมายถึงเซตของ patch ที่แล้วหูคริสสร้อยรูดี้แล้วก็แหวนคายใครขาดอะไรไปหยิบได้หรือคุณจะหยิบสร้อยรูดี้มาเพิ่มก็จัดไปเลยนั่นเองนะ สุดท้ายครับก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม costume ไอโอต้านะครับเข้าร้านค้า costume แล้วใครที่ยังพลาดไม่ได้ซื้อตอน 1,600 ก็ไปตามเก็บในราคา 1,000 ตัวได้ อีวอลซีซั่นใหม่นะครับ เขาวงกตซีซั่นใหม่และมีการปรับ mechanic นิดหนึ่งนะครับในส่วนของอันนี้ถ้าเกิดผมอ่านไม่ผิดนะจากที่ผมเข้าใจเนี่ยเขาบอกว่าปรับปรุงผลต้านทานความเสียหาย ให้ไม่ถูกปรับใช้ เมื่อ monster boss เคลื่อนย้ายเพื่อเคลื่อนที่ก็คือ มันขยับอะนะฮะแล้วก็พุ่งโจมตี teleport หรือว่าใช้พลังพิชิต จากที่ผมเข้าใจหมายความว่าถ้าบอสเนี่ยมัน action อะไรก็ตามที่มันเคยมี iframe มาก่อนที่เราเรียกว่า iframe เนี่ยนะ หรือก็คือการที่มันต้านทาน damage ต่างๆอะไรได้เนี่ยนะครับเวลาบอสอย่างชาเลออสพอใกล้ตายมันจะ warp มาอีกที่หนึ่งใช่ไหมตรงนี้ผมคิดว่า damage ที่เราตีเข้าไปตอนช่วงที่มัน warp เนี่ยมันน่าจะเข้าได้แล้วเมื่อก่อนมันจะติด iframe อยู่แล้วทำให้เราฟาร์มเสียเวลาพอสมควรนะตรงนี้ก็จะช่วยให้เราเคลียร์บอสได้เร็วขึ้นถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ต่อมาครับสุดท้ายก็คือจะมีการแก้ไขปัญหาคอนเทนต์สงคราม tag team ที่ดาบหายนะบางคนเคยดาบหายจาก 3 ดาบเหลือ 2 ดาบอะไรเงี้ยครับก็ เขาแก้แล้วนะครับวันนี้เขาแจ้งว่าแก้แล้วนั่นเองนะ อ่ะอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับในอัปเดต patch วันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน live stream ช่วงเย็นสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ